ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และผู้สนับสนุนทุกท่านที่ Donate กันเข้ามาและทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาติชม กระผมจะนำทุกๆคอมเมนต์ไปปรับปรุงและพัฒนาคลิปต่อๆไปครับขอบคุณครับ
โลฉันเจ้าสังหารองค์ชายเทพสุริยันจันทราของเรา วันนี้เจ้าหนีไม่รอดแน่ เจ้าต่างหากที่หนีไม่รอด หวัดดี ผู้พิทักษ์แห่งเทพสุริยันจันทราจัดการเลย อะ จบกันผู้พิทักษ์แห่งเทพสุริยันจันทราพวกนี้เหนือกว่าข้าทั้งนั้นเลย
ตัวจริงของผู้พิทักษ์แห่งเทพสุริยันจันทราเหล่านี้ล้วนเป็นองค์ชายแห่งราชวงศ์สุริยันจันทราทั้งสิ้น เป็นกำลังรบที่แข็งแกร่งที่สุดของราชวงศ์สุริยันจันทราอย่าประมาทล่ะ
ฮึบ นิมิตพันมือ ย่อ หืม
ลู่เฉินระวัง
ย่อ อ้า ฮ่า ย่อ อ้า เย่แล้ว เย่แล้วหนีแล้ว นี่ โหดร้ายมากลู่เฉินท่านบรรลุขอบเขตเหนือสามัญไปแล้วงั้นเหรอ บ้าเอ้ย ทำลายองค์ชายทั้งสิบแปดแห่งราชวงศ์สุริยันจันทราของข้าได้ด้วยกระบวนท่าเดียว เอาไปให้ไม่ได้ ฮึบ ไป ข้ามาแล้ว อาวุธราชา
ลู่เฉินสองคนนั้นคือทหารหลวงเหนือกว่าอาวุธราชาและเป็นรองเพียงอาวุธจักรพรรดิเท่านั้น ระวังด้วย
อาวุธราชาใช้อาวุธราชาเลยเหรอ ขนาดข้าไปยุนหูก็ยังไม่เคยเห็นแม้กระทั่งอาวุธเมธีเลยด้วยซ้ำ ย่อ องค์ชายทั้งสองสังหารจนชั่วนางเสียเถอะล้างแค้นให้กับองค์ชายทุกพระองค์ ฮึ รู้จักอาวุธราชาแล้วแต่กลับยังใจเย็นอยู่เนี่ยนะ อาวุธราชางั้นเหรอ แค่เรื่องไร้สาระน่ะ เจ้าต่างหากที่ไร้สาระก็แค่กบในกะลาข้าจะแสดงให้เจ้าเห็นถึงพลังของอาวุธราชาเอง ย่อ ฮึ ลู่เฉินอย่าเอาตัวไปขวางมันนั่นอาวุธราชาเชียวนะลบแล้ว ย่อ
นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย ทำร้ายเขาไม่ได้เลยเหรอ จัดการ ย่า ฮ่า หยุดอาวุธราชาได้
เป็นไปไม่ได้ นี่เขายังเป็นคนอยู่เปล่าเนี่ย
ราชวงศ์สุริยันจันทรา ต้องถูกลงโทษ ย่า อ้า อือ
ไม่นะ เจ้าไม่เพียงแค่ตัดหัวองค์ชายหมิงแต่ยังตัดหัวสองคนที่โดดเด่นที่สุดรองจากองค์ชายหมิงด้วย เจ้ากล้าทำขนาดนี้ได้ยังไง
ราชวงศ์สุริยันจันทราเมื่อก่อนเป็นเพียงสำนักสุริยันจันทรา แต่ก็เป็นเพียงกลุ่มคนหนุ่มสาวเท่านั้น พวกที่โป้ปดเช่นนี้ก็ต้องถูกกำจัดไม่ใช่หรือ
ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง วันนี้จะต้องเหลือเพียงหนึ่งเดียว ไม่เจ้าก็ข้าย่า ฮ่า
ต้องเป็นเจ้าอยู่แล้วที่ต้องดับสูญ ย่า พลังศักดิ์สิทธิ์ ฝังมวลนักพรต ย่า
อ้า
อ้า
ไม่นะ
ฮึ แม้ว่าข้าจะปลดตวนสวรรค์เส้นที่สามไปแล้ว การสื่อสารกับเทพเจ้าแห่งโลกอยู่ห่างเพียงปลายนิ้วเท่านั้น แต่การถูกจำกัดไว้ด้วยตวนสวรรค์อีกเจ็ดเส้นทำให้ข้าไม่สามารถแสดงพลังที่แท้จริงได้ นี่คือพลังศักดิ์สิทธิ์เหรอ ข้าได้ก้าวเข้าสู่ระยะเหนือสามัญแล้ว ถ้าแค่เหนือสามัญจะใช้พลังศักดิ์สิทธิ์นี้ได้ยังไง ไม่ใช่ว่าเหนือสามัญแล้วจะทำอะไรก็ได้สักหน่อย
บมุกลู โปรดรับการคารวะของข้าด้วยเถอะ ข้าไม่มีคำพูดใดแทนความรู้สึกที่เอ่อล้นนี้ได้เลย
มาก็ดีแล้ว ข้ามีภารกิจให้เจ้าทำ
ภารกิจอะไรเหรอ ท่านเชิญพูดมาได้เลย ข้าจะทำให้สำเร็จ
กลับไปที่ฝั่งตะวันออกเฉียงใต้
ข้าเพิ่งจะมาเองนะ ต้องกลับไปอีกแล้วเหรอ
จะไปไหม
อะ ไปสิ ไป ต่อให้ท่านสั่งให้ข้าไปกินอึข้าก็จะหลับหูหลับตาไปกิน ฮ่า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 
สามวันต่อมา ในลานของสำนักเซียนเฟยหยาง
พูดดีๆด้วยไม่ชอบ ตอนแรกที่จับข้าโยนลงมาจากเรือบิน ข้าก็ไม่คิดว่าพวกเจ้าจะมาที่สำนักเซียนเฟยหยาง โยนตัวลงกับดักชัดๆ กฎของสำนักเซียนเฟยหยางคือห้ามสาวกฆ่ากันเอง หวงจี้ เจ้ากล้าละเมิดกฎได้ยังไง พ่อข้าคือหวงกัง กฎของสำนักแล้วไง ใครจะทำอะไรข้าได้ ตอนนี้ก็จงคุกเข่าลงและเชื่อฟังข้าซะ เผื่อข้าจะไว้ชีวิตเจ้าสักคน ฮึ่ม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  น้องชิงผิง ต้องสู้กับพวกเขาแล้วล่ะ ได้เลย อ้า ว่าเอ้ย ยังจะกล้าต่อต้านอีก ต้องให้ศิษย์พี่หลิวออกโรงแล้ว ไม่เจียมกะลาหัว ย่า แย่แล้ว เออ ชิงผิง อ่ะ นางโง่ เอาไปกินซะ อะ หยุดนะ ย่า ฮึบ หยุดไม่ได้เหรอ อะ อ่ะ กึ่งเหนือสามัญ ขอบคุณศิษย์พี่หลิวที่ช่วยขอรับ กลับไปข้าจะขอให้ท่านพ่อมอบตำแหน่งมัคคทายกให้ท่านสักตำแหน่ง ด้วยความยินดีศิษย์น้องหวง การที่เจ้ามองผู้หญิงพวกนี้ ก็นับว่าเป็นพรของพวกนางแล้ว ในเมื่อพวกนางโง่นัก ก็ต้องถูกสั่งสอนเสียบ้างถึงจะถูก ล้นหาที่ตาย มาถึงสำนักเซียนเฟยหยาง แถมที่นี่ยังเป็นถิ่นของข้า เข้าใจหรือเปล่า อืม ฮึม จะเป็นอะไรก็เรื่องของเจ้า ถ้ามีปัญญา ก็ฆ่าข้าเลยแซ่ งั้นข้าขอเล่นแรงๆหน่อยแล้วกัน ข้าละชอบนัก ไอ้ทรมานผู้หญิงอย่างพวกเจ้า ย่า เออ ไอ้สารเลว ปล่อยพี่ชูหลานนะ ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวก็ถึงคราวเจ้า คราวนี้ยังปากดีอีกไหม อุ๊ย คนสารเลวอย่างเจ้า ข้าไม่กลัวเจ้า ข้าจะฆ่าเจ้าแน่นอน ฮึ ถ้างั้นข้า ก็จะทรมานเจ้าต่อไปนี่ละ เริ่มจากใบหน้าอัปลักษณ์ของเจ้าก่อนเลย อ้า ดาบบินมาจากไหนวะ ใคร
ฮึบ ชิงผิงประมุขน้อยไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไร ข้าก็นึกว่าใคร มากันก็ดีแล้ว ข้าจะได้รั่วแผลทีเดียวไปเลย
พวกเจ้าถอยไป ข้าจะจัดการพวกเขาเอง
ไป ฆ่ามันซะ
หา ฮึบ ย่อ ฮึบ
อ้า อ้า อือ อ้า นี่มัน
เป็นวิชาดาบที่น่ากลัวมาก กล้ามากนะที่มารังแกคนของประมุขลู่ วันนี้ พวกเจ้าทั้งสองถ้าไม่อยากตายก็ไสหัวไปซะ
ศิษย์พี่หลิวไม่มีทางหนีแล้วนะ ฆ่าพวกมันเลย
พูดจาใหญ่โตซะจริงเลยนะ เพิ่งจะเข้ามาใหม่แท้ๆเป็นเพียงสาวกชั้นเก้าขั้นต่ำที่สุดของสำนักเซียนไฟหยางด้วยซ้ำข้าคือสาวกชั้นหกของสำนักเซียนไฟหยางอย่างเจ้าจะเอาปัญญาที่ไหนมาสู้กับข้า เจ้าโง่ อะ ฮึ อ้า
เฮ้ อะไรกัน อ้า
ย่า
สวยแล้วไง อะ ฮึบ ปกป้องข้า ย่า อะไรกัน อ้า เออ ฮึบ คนคนนี้น่ากลัวเกินไปแล้วเขาสามารถทำลายยันป้องกันตัวที่พ่อข้าให้มาจนแหลกเป็นชิ้นๆได้ ฝากไว้ก่อนเถอะ พ่อข้า ไม่ปล่อยพวกเจ้าไว้แน่ ฮึบ
เอาไงต่อดีล่ะ หวงกังพ่อของหวงจี้เป็นผู้อาวุโสเหรียญทองที่ทรงพลังของสำนักเซียนเฟยหยางเชียวนะ ยากซะแล้วละ ประมุขลู่บอกให้เรารอที่นี่ข้าก็จะรอที่นี่ หากมีใครมาวุ่นวาย ก็ต้องฆ่าซะ ท่านประมุข พบผู้สังหารองค์ชายทั้งสองในเขตตะวันออกเฉียงใต้ขอรับ พบบุคคลที่ช่วยตระกูลไปทำลายตระกูลหลานรวมไปถึงผู้อาวุโสของนิกายด้วยขอรับ
แสดงภาพให้ข้าดู
ฮึบ นี่คือผู้ที่ช่วยเหลือตระกูลไปในการสังหารตระกูลหลานขอรับ
เขา ท่านประมุขคนคนนี้เป็นแขกคนใหม่ของเรา มีหน้าล่ะตอนนั้นเขาถึงอยู่กับไปเมืองจู หรือเราจะส่งคน
เรื่องของตระกูลหลานนั้นเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยช่างมันเถอะ บุคคลผู้นี้ดูเหมือนจะยังมีประโยชน์ต่อสำนักเราอยู่ สำนักเซียนเฟยหยางต่างหากที่เราต้องสนใจ แม้ว่าข้าจะไม่คิดว่าเขาจะสามารถจัดการกับสำนักเซียนเฟยหยางได้ แต่เขาน่าจะมีทักษะบางอย่าง และมันคงดีมากถ้าหากเขาช่วยเราได้ ตอนนี้ขอดูหน่อยเถอะว่าใครกันแน่ที่เป็นคนสังหารลูกชายทั้งสองของข้า ข้าจะฉีกมันเป็นชิ้นๆเลย
คือว่า
มัวอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอะไรอยู่อีกล่ะ เล่เปิดภาพนั่นแซ่
ขอรับ ฮึบ
ททำไมถึงเป็นเขาอีกล่ะ มิน่าล่ะเขาถึงพูดกับข้าเช่นนั้นในคราวแรก
ฮ่า ทำไมพวกเจ้าถึงได้ดื้อดึงกันนักนะ ข้าไม่ยอมตกลงด้วยเพราะข้าไม่เหมาะที่จะเข้าร่วมกับสำนักฮั่นไห่ เสียใจด้วยนะ
ท่านประมุขคนผู้นี้หลอกเรา
ฆ่าลูกชายทั้งสองของข้าแล้วยังหลอกเอาผลวิญญาณกับยาอายุวัฒนะไปอีก นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่มีคนทำกับข้าเช่นนี้ ตรวจสอบให้ข้าข้าต้องการรู้เดี๋ยวนี้ว่าเจ้านั่นมันอยู่ที่ไหน
ถึงสำนักเซียนเฟยหยางแล้ว ไม่คิดว่าจะมีคนมาลงทะเบียนเยอะขนาดนี้นะเนี่ย
ท่านพี่ ลู่เฉิน หืม
ไปเยี่ยนมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
พวกเรากวาดล้างตระกูลหลานและผู้อาวุโสสูงสุดของสำนักฮั่นไห่ไป ท่านพ่อกลัวว่าจะเกิดการแก้แค้นขึ้น จึงบอกให้ข้ามาที่สำนักเซียนเฟยหยางเพื่อตัดไฟตั้งแต่ต้นลมน่ะ ว่าแต่พวกท่านมาที่นี่กันได้ยังไงเหรอ
ข้าแค่ตามลู่เฉินมาน่ะ
ท่านพี่ ลู่เฉินไปไหนท่านก็ไปด้วยเช่นนี้ ไม่ใช่ว่าพวกท่านทั้งสอง
คิดอะไรบ้าๆข้าถามหน่อยสิ ทำไมถึงมีคนต้องการจะเข้าร่วมสำนักเซียนเฟยหยางมากขนาดนี้ล่ะ
ดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกับประตูแห่งสรรพสิ่งที่กำลังจะเปิดในเร็วๆนี้น่ะ ข้าได้ยินว่าคราวนี้มันจะปรากฏขึ้นในสำนักเซียนเฟยหยาง แต่ไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่า
มันดึงดูดผู้คนได้เยอะมาก มีเหล่าปรมาจารย์และผู้มีพรสวรรค์ปะปนกันไม่ขาดสายเลย พวกเราเองก็ไปทดสอบกันเถอะ ตอนนี้การเข้าสู่สำนักเซียนเฟยหยางก็เริ่มเข้มงวดขึ้นแล้วด้วย อนุสาวรีย์ศักดิ์สิทธิ์ว่านจาง ตอนนี้เหลือไม่ถึงร้อยจ้างแล้ว
การทดสอบรอบต่อไป เริ่มได้
ตาพวกเราแล้ว เดี๋ยว หืม เจ้าออกไป ศิษย์พี่ พวกเรามาเข้าร่วมการทดสอบด้วยกัน ทำไมต้องให้เขาออกไปด้วยล่ะ คิดว่าข้าโง่หรือไง คิดว่าข้ามองไม่ออกเหรอ ว่าเขาไร้ฐานการฝึกตนน่ะ ศิษย์พี่ พี่ใหญ่ของข้าเก่งกาจมากเลยนะ เขาจะไร้ฐานการฝึกตนได้ยังไง อีกอย่าง ถ้ายังไม่ทำการทดสอบ ก็ไม่มีทางบอกได้หรอกว่า เขาไร้ฐานการฝึกตนหรือไม่ ไม่ต้องมาเถียง คำตัดสินของข้าคือที่สุด ข้าบอกว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้ ไปซะ เจ้า คิดว่าเราสำนักเฟยหยางจะรับใครก็รับมาได้หรือไงกัน
ตอนนี้เดิมทีสำนักเซียนไฟหยางของเราไม่มีคนระดับไถซีด้วยซ้ำ ดังนั้น เจ้าจึงไม่มีสิทธิ์เข้าร่วม ยิ่งคนที่ไร้ทางการฝึกตน ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลย แต่ว่าก็ใช่ว่าจะไม่มีทางหรอกนะ นอกเสียจากเจ้าจะยอมจ่ายด้วยบางอย่าง
บ้าเอ้ย ถ้างั้นข้าไม่ทดสอบก็ได้ ลู่เฉิน เราไปกันเถอะ ช่างสำนักเซียนไฟหยางไปเถอะ
ไม่ต้อง พวกเจ้าไปทดสอบเถอะ ข้าจะทำให้พวกที่ดูถูกคนอื่นด้วยสายตาเช่นนั้น คุกเข่าขอโทษเอง เฮ้อ
อนุสาวรีย์ศักดิ์สิทธิ์ว่านจาง
ทำให้เรายอมคุกเข่าขอโทษเนี่ยนะ ฝันไปหรือเปล่า
พูดจาวางโตซะจริงนะ พวกเจ้าก็ไปทดสอบเลยเซ่ ข้าก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า ใครกันแน่ ที่จะได้คุกเข่าขอโทษ ไปเถอะ สามคนนี้กล้ามีปัญหากับเหล่าสาวกที่รับผิดชอบการประเมินด้วยเหรอ กล้าเกินไปแล้วมั้ง
ลองเดาดูสิ ว่าเขาจะทำให้เสียงระฆังดังขึ้นกี่ครั้ง
อย่างมากก็สามมั้ง ให้ดังเก้าครั้ง คงจะยากเกินไปหน่อย จนถึงตอนนี้ระฆังดังมากสุดก็แค่สี่ครั้งเองด้วยซ้ำ มันถูกสร้างขึ้นมาโดยนักบุญหญิงท่านหนึ่ง แห่งสำนักเทียนอี้เลยนะ ฮึบ เริ่มเลย ย่า
ดังสามครั้ง ไม่เลวเลยนี่ อย่างน้อยเจ้าก็สามารถเข้าสู่สำนักเซียนไฟหยางและกลายเป็นสาวกชั้นยอดได้ อะไรกันยังดังอีกเหรอ นี่ ครั้งที่ห้าครั้งที่หก เจ็ดครั้ง ข้าไม่ได้หูฝาดไปใช่ไหม ไม่คิดเลยว่าจะมีคนทำให้ระฆังดังได้ถึงเจ็ดครั้งด้วยไม่น่าเชื่อ เจ็ดครั้งเพียงพอที่ทำให้สำนักเซียนเฟยหยางทุ่มเทมุ่งเน้นไปที่การฝึกตนให้ได้เลยนะเนี่ย
เป็นไปได้ยังไง
เด็กนั่นทำให้ระฆังดังขึ้นถึงเจ็ดครั้งได้ยังไงกัน เรื่องแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาหลายพันปีแล้วนะ
ท่านพี่ สู้ๆนะ ตาข้าแล้ว